แมนยูบุกเฉือนลิเวอร์พูลคาแอนฟิลด์แม็กไกวร์ฮีโร่อโมริมปลื้ม ไม่มีใครกล้าคิด แฟนแมนยูไนเต็ดยังไม่กล้าฝัน ว่าเกมที่เหล่าปีศาจแดงต้องบุกไปเยือนถิ่นแอนฟิลด์ของหงส์แดง จะสามารถเก็บชัยชนะออกมาได้ แม้ผลเสมอก็ยังจินตนาการไม่ออก เพราะจากฟอร์มของทีมที่กระท่อนกระแท่น รูปแบบการเล่นที่ลูกผีลูกคน แฟนบอลปีศาจแดงก็ทำได้เพียงภาวนา ว่าจะไม่โดนใส่แบบยับยับ แต่ท้ายสุดแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปชนะลิเวอร์พูล2ประตูต่อ 1 เรียกว่าเป็นชัยชนะที่แฟนผีแดงรอคอยมานานถึง 9 ปีแฮร์รี่แม็กไกวร์กลายเป็นฮีโร่ด้วยการโหม่งประตูชัยในนาทีที่ 84 จากลูกเปิดของบรูโน่เฟร์นันเดส ส่วนลิเวอร์พูลของอาร์เน่สล็อตต้องช้ำใจ เพราะในเกมก็มีโอกาสเพียบ แต่ก็พลาดไปเยอะ ยิงชนเสาก็แยะ แถมแนวรับยังหลวมจนเสียประตูสำคัญ ก่อนเกมเริ่มแฟนๆแมนยูคงรู้สึกตื่นเต้นปนหวั่นใจ เพราะถึงแม้ทีมจะเริ่มมีแววดีขึ้นบ้างเล็กน้อยในฤดูกาลนี้ ภายใต้การคุมทีมของรูเบนอมอริม แต่การบุกไปเยือนแอนฟิลด์มันไม่เคยง่ายเลย และยิ่งมีตราบาป 7-0 ที่ถูกล้อมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ที่สำคัญยูไนเต็ดไม่ชนะที่นี่มาตั้งแต่ปี 2016 แถมยังไม่เคยชนะ 2 นัดติดในลีกตั้งแต่อมอริมเข้ามาคุมทีม แต่ลิเวอร์พูลก็ย่ำแย่พอดู แพ้มา 3 นัดติดในทุกรายการ และดูเหมือนทีมเวิร์กในยุคของอาร์เน่สล็อตจะยังจูนกันไม่ติด ลิเวอร์พูลของอาร์เน่สล็อตเจอกับงานหนัก ทีมขาดความลงตัว โดยเฉพาะแนวรับที่หลวมจนน่าตกใจ เวอร์จิลฟานไดค์กัปตันทีมถึงกับบอกว่าเราตัดสินใจกันเร็วเกินไป เล่นแบบรีบร้อน และเสียบอลง่ายๆ เกมนี้แมนยูเลยใช้โอกาสนี้เล่นงานหงส์แดงได้อย่างอยู่หมัด เรื่องของสภาพทีมฟอร์มการเล่นคงต้องละไว้ก่อน เพราะนี่คือแดงเดือดนัดแรกของฤดูกาล เกมนี้แมนยูออกสตาร์ทแบบ counter attack เพียงแค่ 62 วินาทีไบอันเอมเบอโมก็ยิงให้ยูไนเต็ดนำ 1-0 จากจังหวะที่อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์โดนฟานไดค์และเอมเบโมปะทะจนล้มในแดนกลาง ดู replay แล้วเหมือนฟานไดค์ศอกใส่ แต่ผู้ตัดสินไมเคิลโอลิเวอร์ไม่เป่าหยุดเกม แมนยูเลยฉวยโอกาสเล่นเร็วบรูโน่เฟร์นันเดสวางบอลให้อามาดดิอาโลทางขวา ก่อนที่ดิอาโลจะจ่ายให้เอมเบโมหลุนไปยิงมุมแคบ ส่งบอลผ่านจอร์จี้มามาดาชิวิลี่ผู้รักษาประตูไปอย่างสวยงาม เขาคิดว่าผู้ตัดสินควรเป่าหยุดเกม แม้ว่าจะไม่ใช่จังหวะฟาวล์ของลิเวอร์พูลเพราะคิดว่าผู้เล่นบาดเจ็บที่ศีรษะ นอกจากนี้ยังมีอีกจังหวะในนาทีที่ 18 ที่โคดี้กัปโปเปิดบอลไปโดนมือของดิอาโลในกรอบเขตโทษ แต่ผู้ตัดสินบอกว่าไม่ใช่แฮนด์บอล เพราะมืออยู่ในตำแหน่งธรรมชาติ งานนี้สล็อตยิ่งหัวร้อนหนัก แต่ก็ต้องยอมรับว่าแนวรับลิเวอร์พูลเสียสมาธิ และมิโลสเคอร์เคสกับฟานไดค์ดูเหมือนจะสื่อสารกันไม่ลงตัวเลย ครึ่งแรกเป็นเกมที่สนุกสุดๆ ทั้งสองทีมมีโอกาสเยอะมาก หลังจากที่โดนยิงนำลิเวอร์พูลพยายามเร่งเครื่องเพื่อตีเสมอ โดยเฉพาะโคดี้กักโปที่โชว์ฟอร์มเด่นวิ่งตัดจากซ้ายแล้วยิงชนเสาไกล จากจังหวะ combination ของโมซาลาห์แถมยังมีจังหวะที่ลูกครอสของเขาไปแฉลบบรูโน่เฟร์นันเดสแล้วชนเสาอีก แต่แมนยูก็ไม่ยอมง่ายๆ มาทิอุสคุนยาโชว์ความมั่นใจในการครองบอลช่วยทีมต่อบอลสวยๆ และเกือบได้ประตูจากจังหวะที่ดิอาโลตบเข้ากลางให้เฟร์นันเดสยิง แต่บอลเฉี่ยวเสาจนถลอกออกไป
ลิเวอร์พูลเกือบตีเสมอได้จากอเล็กซานเดอร์ อิซักที่มีโอกาส 2 ครั้งในครึ่งแรก โดยเฉพาะจังหวะหลุดเดี่ยวจากบอลของอิบราฮิมาโกนาเต้ แต่เซเน่เลมเมนส์ผู้รักษาประตูแมนยูเซฟได้ด้วยขา ส่วนแมนยูก็มีโอกาสจากเมสันเมาท์ที่ยิงไกลเกือบเข้า แต่ถูกมามาราชิวิลี่ปกป้องไว้ ครึ่งแรกจบลงด้วยสกอร์ 1-0 ครึ่งหลังอมริมสั่งแพ็กเกมรับแน่นกว่าเดิมเพื่อหวังยันสกอร์เอาไว้ นั่นทำให้ลิเวอร์พูลมีโอกาสเดินหน้าบุกเต็มสูบ กักโบยังคงอันตราย ยิงชนเสาอีกครั้ง หลังตัดเข้าใน ส่วนซาร่าก็มีโอกาสแต่ยิงหลุดกรอบ สล็อตปรับเกมด้วยการส่งตัวรุกอย่างฮูโกเอกิติเก้ เคอร์ติสโจนส์ และเฟเดริโกเคียซาลงมาหวังพลิกเกม และมันได้ผลเมื่อกักโปตีเสมอในนาทีที่ 78 จากจังหวะที่ยูไนเต็ดเคลียร์บอลไม่ดี และเคียซ่าจ่ายให้กักโปยิงง่ายๆเข้าไป แฟนๆลิเวอร์พูลเริ่มลุ้นว่าทีมจะแซงชนะได้เหมือนที่เคยทำมา ส่วนแฟนผีแดงก็คงคิดว่าเอาแล้วเกมนี้มีหวังไม่รอดแหงยูไนเต็ดโดนบุกเจียนอยู่เจียนไปหลายครั้ง แต่ก็พยายามฮึดสู้เหมือนนักมวยเมาหมัด พยายามออกอาวุธบ้าง และในนาทีที่ 84 จากลูกเตะมุมที่ต่อเนื่องบรูโน่ เฟอร์นันเดสกระโดดแปบอลจากลูกกระฉอกทางซ้าย บอลไปถึงแฮร์รี่แม็กไกวร์โชมมาโหม่งเน้นๆส่งบอลเข้าไปตรงตาข่าย แฟนหงแดงเงียบกริบ แต่แฟนปีศาจแดงเฮลั่นสนาม จังหวะนี้แนวรับลิเวอร์พูลหละหลวม ปล่อยให้ยูไนเต็ดมีถึง 3 คนยืนว่างหลังโกนาเต้ และแฮร์รี่แม็กไกวร์คือฮีโร่ของเหล่าปีศาจแดง ลิเวอร์พูลพยายามทวงประตูคืน และมีโอกาสทองในนาทีที่ 87 เมื่อกักโปได้กระโดดโหม่งจ่อจ่อโล่งๆ แต่กลับโหม่งออกไปแบบทีมเพื่อนต้องกุมหัวเสียดายอย่างไม่น่าเชื่อ จังหวะนี้แฟนหงส์คงรู้แล้วว่าไม่ใช่วันของทีม เพราะถึงแม้จะมีสิทธิ์ถึง 8 นาทีทดเจ็บลิเวอร์พูลก็ทำอะไรไม่ได้ สุดท้ายยูไนเต็ดคว้าชัย 2-1 ไปแบบหักปากกาเซียน ชัยชนะนัดนี้ทำให้แมนยูคว้าชัย 2 นัดติดในลีกครั้งแรกในยุคอมอริม และเป็นการปลดล็อกชัยชนะที่แอนฟิลด์ตั้งแต่ปี 2016 ส่วนลิเวอร์พูลแพ้นัดที่ 4 ติดต่อกันในทุกรายการ และแพ้ในลีก 3 นัดติดทำให้ตอนนี้ตามหลังจ่าฝูงอาร์เซนอลถึง 4 แต้ม สล็อตยอมรับว่าทีมมีปัญหา โดยเฉพาะแนวรับที่หลวมจนน่าตกใจ เราเสี่ยงเยอะ ครึ่งหลังเรามีตัวรุกอยู่ 6-7 คนในสนามทำให้โครงสร้างเกมรับจากลูกตั้งเตะไม่ดีเท่าที่ควร แต่ก็ไม่ใช่ข้อแก้ตัว เราต้องทำให้ดีกว่านี้ เขากล่าว ฟานไดค์บอกว่าทีมตัดสินใจผิดพลาดและเสียบอลง่ายเกินไป โดยเฉพาะจังหวะเสียประตูแรกที่เขาและเคอร์เคสสื่อสารกันไม่ดี และปล่อยให้เอมเบลโมหลุดไปยิงง่ายๆ แถมจังหวะเสียประตูที่ 2 จากลูกตั้งเตะยูไนเต็ดมีผู้เล่นถึง 3 คนยืนว่างในกรอบเขตโทษ ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของลิเวอร์พูลที่เสียประตูไปถึง 5 ครั้งในลีกฤดูกาลนี้ ข้อมูลบอกว่าลิเวอร์พูลเก็บคลีนชีตได้แค่ 2 นัดจาก 12 นัด และคลีนชีตครั้งสุดท้ายต้องย้อนกลับไปถึงเกมกับเบิร์นลีย์เมื่อ 8 นัดก่อน นอกจากแนวรับที่เปราะบาง อเล็กซานเดอร์ อิซัก และโมซาลาห์สองตัวรุกตัวเก่งของลิเวอร์พูลก็ฟอร์มไม่ดีในเกมนี้ อิซักมีโอกาสยิงเข้ากรอบเป็นครั้งแรกในพรีเมียร์ลีกในนาทีที่ 35 แต่ถูกเซฟได้ ส่วนซาลาห์ก็พลาดโอกาสทองหน้าประตูในครึ่งหลัง แต่ปัญหาที่ใหญ่กว่าคือแนวรับที่เสียประตูง่ายเกินไป ไม่ใช่แนวรับที่ฝืด โคดี้กักโบเป็นตัวรุกที่อันตรายที่สุดของลิเวอร์พูลในเกมนี้ ยิงชนเสาถึง 3 ครั้ง และยิงตีเสมอได้ แต่การพลาดโหม่งจ่อๆในนาทีที่ 87 ทำให้แฟนๆ ต้องกุมขมับ สล็อตบอกว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่เราจะแพ้ในเกมที่สร้างโอกาสได้เยอะขนาดนี้ แต่ด้วยแนวรับแบบนี้มันก็เป็นไปได้ สำหรับแมนยูเกมนี้คือผลงานที่อมาริมก็คงไม่คิดฝัน ทีมเล่นด้วยความมั่นใจ เกมรับแม้จะเล่นพลาดหวาดเสียวหลายครั้ง แต่ก็กล้าเล่นบอลยาว และมีการต่อบอลที่ไหลลื่นขึ้น เกมนี้เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ของแมนยูไม่ใช่เพราะเป็นการชนะที่แอนฟิลด์ครั้งแรกใน 9 ปี แต่ว่ายังเป็นสัญญาณว่ารูเบนอมาริมที่เคยถูกแฟนแมนยูลงความเห็นว่าควรปลดได้แล้ว อาจจะกำลังสร้างทีมที่ดีขึ้น ส่วนลิเวอร์พูลของอาร์เน่สล็อตต้องรีบแก้ปัญหาโดยเฉพาะในแนวรับ เพราะการเสียประตูง่ายๆ และแพ้ 3 นัดติดในลีกไม่ใช่ภาพที่แฟนหงส์แดงอยากเห็น เอาเป็นว่าแดงเดือดนัดแรกของฤดูกาลเป็นทางฝั่งแมนยูไนเต็ดที่ได้สมหวัง และแมนยูไนเต็ดก็ต้องประคับประคองทีมให้อยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องหลังจากล้มเหลวมานานนับทศวรรษ